ขอกราบสวัสดีนะครับผม กระผมเซียนโป้นะครับผม วันนี้ ได้มีโอกาสครับผม มาเลาะหาหมายแนวกินแนวแซบแนวขายนะครับผม หมายคลองธรรมชาติครับผม มาเลาะหาแนวกินแนวแซบ แนวขายครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ก็เดินมาดูหมายครับผมไม่มีอะไร ติดมาเลยครับผมวันนี้ มาชมหมายนะครับผม มาชมหมายตอนเย็นๆครับผม เพื่อที่จะได้ออก ล่ากลางคืนนะครับผม มาชมหมายตอนเย็นๆ ตอนที่แดดไม่มีแล้วนะครับผมจะมืดอยู่แล้ว ก็ไม่มีอะไรมากครับผมแวะมาดูหมายเฉยๆครับผมตอนเย็น เพื่อ จะมีแนวแซบแนวกินแนวขายครับผม นี่นะครับผมหมายข้างทางครับผม กับผมเซียนโป้ก็ฝากผลงานด้วยนะครับผม ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงนะครับผม เพราะของธรรมชาตินะครับผม ไม่ได้เลี้ยงครับผม ไม่ได้เลี้ยงหาสดๆเลยนะครับผม ก็เหมือนอย่างที่ว่านะครับผม ยอมเดินให้น่องแตกดีกว่าไม่มีอะไรแดกในบ้านนะครับผม ก็พอได้กินได้ขายได้ใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับผม ก็ผมเซียนโป้ก็ฝากช่องและผลงานอันน้อยนิดด้วยนะครับผม สามารถกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามและกดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม หมานไม่หมานก็อีกเรื่องนึงนะครับผม จะมืดแล้วนะครับผม ก็ผมเซียนโป้ก็ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผม คืนนี้พักผ่อนนะครับผมไม่ได้ไปไหนเลย แวะมาชมหมายแล้วครับผมยามมืด แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ